สวัสดีครับทุกๆคนทุกท่านทุกหม่องทุกบอนที่ กำลังติดตามรับชมครับ วันนี้ก็พามาเบิ่งงัวคือเก่านะพี่น้องเนาะ มาพบมาพ้อกับช่องอนันต์ออนทัวร์คือเก่าครับ วันนี้พามาเบิ่งงัวอยู่คอกงัวคู่ต้นครับ อภิกัดเพิ่นกะอยู่บ้านหนองคูล่องตำบลล้อมค้อมอำเภอพลจังหวัดขอนแก่นครับมื้อนี้แม่ม่านนะครับนี่เห็นอยู่นี่แม่ม่านแม่สาวแม่ลูกครับมื้อนี้ มีให้เลือกเนาะเอาราคาว่าบ่ถึกๆครับ พี่น้องอยากเบิ่งตัวจริงก็สามารถมาได้ หรือมักแล้วเบอร์โทรศัพท์ผมขึ้นมาให้อยู่นี่นะครับเนาะ นะครับไปไล่เบิ่งราคาพร้อมๆกันครับ ครับสวัสดีครับคุณต้นครับ
ครับสวัสดีไอ้น้องออนทัวร์ครับสวัสดีแฟนครับแฟนเพจครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทั้งไกลทั้งไกลครับผู้อยากได้งัวไปเลี้ยงครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรผู้สนใจงัวควายครับมื้อนี้ครับผมกู้ต้นครับมีมาเปิดแบงราคาครับแม่สาวงามๆสวยๆครับผม แม่กัดท้องแปดเดือนครับผม แม่ลูกลูกหนาๆดีๆครับมาให้พ่อแม่พี่น้องมาแบ่งปันครับผมราคาเกษตรกรต่อรองได้ครับ
อืม เอา ครับ
ส่งฟรีหนึ่งร้อยกิโลคือเก่าครับผม
การส่งส่งฟรีหนึ่งร้อยกิโลการรับประกันด้วยครับ
รับประกันออกหลังออกจากฟาร์มหรือว่าคอกเขาครับหนึ่งเดือนเต็ม
หนึ่งเดือนเต็มทุกแผล
ครับผมถูกแผลครับ
ส่งฟรีร้อยโลทุกโตทุกตนนี่ต่อได้เนาะ
ต่อรองได้ครับ
อ่ะครับช่องทางการติดต่อ
ช่องทางการติดต่อเบอร์โทรศัพท์ศูนย์ แปด ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ห้า หนึ่ง หก เก้าหรือว่า ไอ ดี ไลน์ครับศูนย์ แปด ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ห้า หนึ่ง หก เก้าครับ
นี่ท่อเบอร์นี้เนาะ
ครับผม
เบิ่งกันเบอร์ที่แรก
นี่ครับเบอร์ที่แรกครับไอ้นั่นครับ
แบงกัดแบงกัดเนาะ
เป็นแองกัสครับผม
สีดำดำ
สีดำดำ
ท้องที่ว่า
ท้องแปดเดือนแล้วครับ
อู้
นมนมลงแล้วครับ
ท้องแปดเดือน
นมสิ ครับผม
เอา รุ่นอีกเดือนก็กลัวตัวหาเนาะ
แม่นครับ
โอ
นมนมไข่แล้วนมไข่แล้ว
้ มีนาน่าสิปลายปลายมีนาเนาะ
ปลายปลายมีหน้าน่าสิคลอดแล้วครับ
อาจจะคลอดปลายมีนาหรือเมษาด้วยครับเด้อนี่
แม่นครับปลายมีหน้าขั้นบ่สั้นกับสิต้นเดือนเมษา
ความสูง อืมความสูงนี่เท่าไหร่เนาะครับนี่
ร้อยสามสิบเห็นครับ
มีมีร้อยสามสิบเนาะ
ครับผม
เป็นทองแรกติ
ท้องแรกครับผม
บัดนี้ฮู้บ่เพิ่นทองกับพ่อใด
บ่หูเลยครับอันนี้บ่มีประวัติ
อืมบ่บ่ฮู้ทองกับพ่อใดเนาะ
กสิ แม่นครับผม
เอาครับพี่น้องบ้านเนี่ย ราคาครับ
ราคาแม่นี่เปิดไว้ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาทครับ
หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อยบาทครับพี่น้องได้งัวแม่ม่าน
แม่นครับ แม่ม่านครับอ่าพร้อมกินน่องเลยครับ
<laughs> อู้ ได้ไปพร้อมกินน้องแล้วก็ รุ่นเพศเลยเนาะ
ดุนเพจเลยครับผมบ่ต้องไปรอเวลาผสมยากครับ
เอาครับสายพันธุ์กัดสายพันธุ์เนื้อเด้อครับเด้อ
เนื้อครับสายพันธุ์แห่งกำไรแม่นไอ้
อู้ดำงามเนาะเนาะ ดำเมี่ยมเลย
น้ำแม่ม
นมก็ดีถ่ายหนาเด้อครับเด้อคนหางไงดี
นมลงแล้วพุ่นนะ
พุ่นน่ะอู้อันยาเอาตัวนี้แม่ยาง
อัญญะแล้ว
ยางกังกะกังกะละตัวนี้
ย่างแล้วสีสีคอดแล้ว
อืม
เอา
นี่พี่น้อง
มาอ้อมแต่คนอยู่นี่ล่ะ
<laughs> นี่
ครับผม
พุ่นน่ะหน้าตาคอขาเล็บดี
ครับผม
อืมเอาไปรุ่นเพศเด้อครับพี่น้องเด้อ
เอาไปรุ่นเพศครับ
ข้าวเดียวบ่โดนเนาะ
บ่โดนบ่โดนอ้ายนี่สำหรับผู้ใดอยากได้แบบกินต้มน่องไว้ๆออกออกลูกไว้ๆนี่ครับผม
บ่โดน อืม นี่
แม่นี่เหมาะเหมาะเหมาะครับ
คอแข้งขาเล็บอ่ะนี่คือเบอร์ที่หนึ่งเนาะ
เบอร์ที่หนึ่งครับ
มักจากได้ก็โทรมาเลยครับเด้อเบอร์ผมขึ้นให้อยู่นี่เนาะ
ครับโทรมา แม่สาวท้องแรกแปดเดือน
บัดนี้ ไปเบิ่งเบอร์ที่ สองเบิ่งแม่ได้ครับ
เบอร์ที่สองครับเอาที่สองเดี๋ยวเอาแม่สาวครับ
ไปเบิ่งแม่สาวเนาะ
ครับผม ไปทายเบื้องก่อนก็ได้เดี๋ยว
ครับพี่น้องครับมาเบิ่งเบอร์ที่สองครับเป็นงัวแม่
เบอร์ที่สอง
สาวประเภทฟันน้ำนมแม่นบ่
ขับฟันน้ำนมครับผม
อายุเท่าไหร่ครับ
บ่ท่านได้ขึ้นจักเถี่ยสิเข้าสองปีนี่แหละสิชนบ่บ่ถึงดอก
อืม แต่ยังแต่ยังเพิ่งถึงสองปี
ยังบ่ท่านได้สูงสองปีสิบเจ็ดสิบแปดเดือนครับ
อืม โอ้สวยด้วยครับเด้อเนี่ย
สวยสวยหนาหนาไง
หนาเงาสูงหลายปานใดครับ
สูงร้อยสี่สิบห้าเห็นได้
ร้อยสี่สิบห้านี่มีเห็น
ครับระวังยืนงามครับคุณน่ะ
สีงามเนาะ
สวยงามแห้ง
สีแดงพอดีพอดีเนาะ
ครับสีแดงโบด
แดงงามๆพอดีพอดีเลยครับ บานนี้อันแม่นลูกพ่อใดเนี่ย
อันแม่นี่บ่มีเอกสารครับบ่มีใบครับ
โอ้ เบิ่งจากตนจากโตเบิ่งจากเนื้อจากหนังแล้วก็แม่นพอดีเติบอยู่ดอก
พอดีเติบอยู่ดอก แม่สาวพร้อมผสม
ท้ายนี่ ตูนบุกูครับ
ครับบ่ท่านได้ขึ้นจักเทื่อ
ท้ายเปิดดี
ครับผม
ขานี่ปานเสาปูนหน้าแปดวะขาไหมพูดนะ
โอ้ยยาวอีกต่างหากได้
คอนี่ถือว่าใส่ได้ด้วยนี่คอตรงเล็บถือว่าใส่ได้ที่ครับพี่น้องนี่
ว้ายืนงามคักเบิ่งไอ้นั่น
นี่คอเล็บด้วยครับเด้อนี่
ยืนงามคัก
ขาหนาตรงริ้วเลย
ยืนงามแห้ง
ยืนสวย
แล้วเบิ่งโหลดพุ่นนะ
ลำโตเงาหนังหนาดีครับแม่นี่
ครับเหมาะเหมาะครับ
แม่พันธุ์พี่น้องจะไปเป็นพันธุ์เด้อครับเด้อ เอาไปเป็นแนวนอเป็นแนวเนาะ
แม่นครับ
โอ้ก็สั้นๆนะครับบามันมาหลาย
ว่ามันมาหลายแล้วไอ้
ติดบามันหลายเด้อครับเด้อแม่นี่
ครับผม
ท้ายนี่งามอีหลีครับท้ายนี่งามอีหลี โค่นหางนี่โอ้ตูนหมกกูครับดากสวดๆนี่เปิดตูนนุ่นดีลำหางตรงห้อยหางคอขาเล็บ ราคาเท่าไหร่ครับ
แม่นี่เปิดไว้ที่ สองหมื่นแปดพันห้าร้อย บาทครับ
สองหมื่นแปดพันห้าร้อยอ่ะพี่น้อง
แม่นครับผม
สองหมื่นแปดพันห้าร้อยเบิ่งอยู่คันอยากได้ก็ต่อมา
ครับผม
ต่อเอาเนาะ
สาวซิ่งซิ่งครับ
อืมการส่งเข้ากับส่งฟรี
ครับ
ร้อยโลทุกตัวเด้อครับเด้อ
ครับผม
ส่งฟรีร้อยโลทุกตัว อู้แม่นี่มันตาอยากได้แท้
โอ้แม่นี่น่าสนใจครับแม่นี่
นี่ไหมกล้ามเนื้อดีเนาะ
กล้ามเนื้อดีไอ
อืมให้กล้ามเนื้อให้กล้ามเนื้อดี
ผู้ใดกำลังมองหาเนี่ยแหละครับมานี่น่าสนใจ
ขาใหญ่ดีไหมนี่เนาะ
ยืนกับงาม
เป็นงัวสมส่วนแท้
ครับผม
ๆงามๆสิก็หาได้ยากอยู่เด้พี่น้องเนี่ย
ครับผม
งามสิ
เป็นตะเกียบอยู่ครับช่วงสิ
มาผมว่าพ่อค่ะอย่าลืมด้วยครับเด้อขันผู้กำลังมองหางัวงามเลี้ยงเนาะ
ครับผม
เอาไปทับพอดีๆเข้าไปกะ
ถ้าพอดีๆเข้าไป
ลูกออกมาเอาจูย่างให้พี่น้องเบิ่งดู
ปุ่น
เอาเบิ่งการย่างด้วยครับเด้อนี่การย่างนี่บ่ ย่างบ่บิดบ่เบี้ยวดอกครับ
บ่บิดบ่เบี้ยวครับ
อืมย่างตรงดี คอแข้งขาก็ดีบ่ทกบ่ทื่นบ่ถอน
ครับผม
อ่าเขาก็รับประกันอยู่เดือนหนึงทุกแผล
รับประกันอยู่หนึ่งเดือนทุกแผลครับ
อืม เป็นงัวฟันน้ำนมเด้อพี่น้องบอกไว้ก่อน
ครับผม ฟันน้ำนมอยู่
อ่าเป็นฟันน้ำนมยังพันได้ขึ้นจักเทื่อ
บ่ทันได้ขึ้นจักเทื่อ
เออ งามงามครับหน้าตานี่โอ้สวยแม่นี่
ครับผม
นี่งาม สวยงามครับสวย
เหมาะกับการเป็นแม่บอกแม่พันธุ์พุ่นละ
อืมเหมาะเลยละนี่ เอาเบอร์สองงามอีหลีครับ
ครับ
ท่านี่สวยเลย นี่ ไปไปเบิ่งเบอร์ที่สามเนาะไปเนาะ
ครับ
พูดอะเด็ดเด็ดเลยเถอะ ครับบัดนี้มาเบิ่งเบอร์ที่สาม
ครับ
เป็นชุดแม่ลูก
แม่ลูกลูกแม่ครับบาทเนี่ย
เป็นชุดแม่ลูกลูกแม่งามๆเลยเนาะ
ครับ
ลูกเพิ่นนี่เดี๋ยวจักเดือนแล้ว
ลูกเพิ่นนี่สิประมาณสี่เดือนห้าเดือนละไอ้
สี่ถึงห้าเดือน
สี่ถึงห้าเดือนแล้ว
ลูกพ่อลูกพ่อใดให้
บ่มีใบบ่มีเอกสารครับ
บ่มีเอกสารเนาะแต่ว่าเป็นหูไข่เนี่ย
ลูกไข่แน่ครับผม
ก็เป็นงัวโตทรงลูกงามเติบเนาะ
ครับผม
นี่ครับนี่ เอาย่างไม้แล้วบัด <laughs> ย่างเหรียญอย่างเดียว
ครับแม่หัวโลนครับไอ้
แม่หัวโลนธรรมชาติ
หัวโลนครับผม
สูงหลายไปได้แม่ครับ
ร้อยสี่สิบกว่าครับ
แม่ร้อยสี่สิบเห็นเนาะ
ร้อยสี่สิบเห็นครับ
อันลูกตัวนี้ลูกตัวที่ใดเพิ่นเนี่ย
ลูกแรกครับไอ้
โอ้ลูกตัวแรก
ลูกแรก
ถือว่าลำตรงลำโตถือว่าเขาท้าด้วยครับเด้อทั้งแม่ทั้งลูก คุยหลังนี่ก็งามเลยเนาะ
ครับผม
เนี่ยคุยหลังดำนะครับเนี่ย
อุ้ยหลังดำแม่หัวโลน
ท้ายเครื่องดำเนาะ
ครับผม
นี่เครื่องดำ แม่เพิ่นครับเนี่ย นมมาเบิ่งนมแม่
นี่แม่
นมแม่ดีเด้
นมแม่ดีครับ
นี่
งามงาม
เอาหัวหน้านี่ก็สิจอนแหน่จักหน่อยเนาะ
ครับผมธรรมดาครับ
น้ำเลี้ยงธรรมดาได้อพี่น้องเด้อ บ่ได้อ้วนตุปูตุปีบ่ได้ขุนเนาะ
ครับผมแต่ว่าพูดถึงว่าน้ำนมเพิ่นหยังเพิ่นก็ดีอยู่
นี่ลูกสาวเพิ่นเด้อครับเด้อ อืมก็ถือว่าเป็นแม่งัวตัวหนึงที่ให้ลูกให้เนี่ย
ครับมันหัวโลนแล้วเฮาก็ไปเติมเนื้อเติมหนังเอา
แล้วโต โต โตเพิ่นเองก็งามนะครับเด้อโตเพิ่นเองก็ใช้ได้
เติมเนื้อเติมหนังเอาครับผู้ใดมีหญ้าผู้ใดมีหญ้ามีค่า
อืม นี่ลูกสาว บัดนี้เบอร์สามนี่เปิดไว้ราคาได้ครับเนี่ย
เบอร์สามนี่ผมเปิดไว้ที่ราคา สองหมื่นหกพัน บาทครับ
ก็สมราคาเนาะ
ครับสมราคาครับ
สองหมื่นหกพันเด้อครับเด้อนี่บ่ได้
สองหมื่นหกพันต่อรองได้
แพงจนเกินไปบ่ได้ถือจนเกินไป
ครับ
ราคากลางๆก็เหมาะกับช่วงงัวสำนีเนาะ
ครับผม ครับมันต่อรองได้สุดตัวครับรอรองได้
อืมมันก็ต่อรองดีอีกเด้
ต่อรองได้อีก
ก็ก็สิว่าบ่แพงนี่เนาะ
ครับต่อรองได้ส่งฟรีให้อีก
ต่อไรแล้วก็ส่งฟรีอีกร้อยโล
ครับหัวโล้นแล้วแม่เพิ่น
อืมแม่แต่ว่าหัวลูกบ่โล้นเนาะ
ครับแม่ลูกลูกบ่โล้นแต่ว่าแม่เพิ่นหัวโล้น
อืมลูกบ่โล้นแต่ว่าแม่หัวโล้นงามๆครับคันแม่นอ้วนขึ้นมานี่งัวตัวนี้ทรงงามเด้
บ่ต้องห่วงเขาเอาไปเติมเนื้อเติมหนังว่าหน้าแล้ง
อืม ส่วนคอขาเล็บนั่นทั้งแม่ทั้งลูกนี่เบิ่งเอารถพี่น้องนี่
สุดยอด
ก็ถือว่าใช้ได้เลยครับนี่
ครับ
บ่ถึงกับนางฟ้าแต่ว่าก็ แป๊ะๆพุ่นละนี่
ครับผม
ถือว่าคอตรงเล็บซักใช้ได้แหละลูกเพิ่นแม่เพิ่นนี่คือกัน
ครับผม
ติดติดคอดำพร้อมนี่
ธรรมชาติธรรมชาติจังซี่เราเฮามื้อนี้
อ่าเบอร์ที่สามเลยครับเด้อราคาเบาๆได้สองโต <laughs> เออแม่ลูกนะ
เบอร์ที่สาม ครับผม ใส่สองตัว แม่ก็ได้สดอีกต่างหาก
แม่ก็น่าจะบ่เกินลงหน้านี่นะน่าจะขึ้นเนาะ
น่าจะได้เสื่องอีกแมนครับผม
น่าจะขึ้นอยู่ดอกพี่น้องลงหน้านี่
ขึ้นอยู่ดอกครับ ข้าวเดียว
เอา เบอร์ที่สี่ครับบัดนี้
เบอร์ที่สี่เอาเป็นแม่สาวนี่ครับ
ใช่ล่ะ
นี่มาน้ำกันนี่ละเพิ่นแม่แยกลูก้มาเออแม่แยกแม่แยกแม่มา
โอ งัวสาวน้อย
สาวน้อยครับ
โอ้เบอร์ที่สี่น้อยเนาะ
เบอร์ที่สี่เอาราคา ให้พ่อแม่พี่น้องบ่เคยได้ให้พ่อแม่พี่น้องไปเลี้ยงจักเที่ย
อืมง่วง่วกำพร้าดิ
งัวกำพร้าครับผมมันมาน้ำกันนี่ละ
โอ้กำพร้ากำพร้อยมานำกันกับพวกนี้เนาะ
ครับผม ครับผม
เบอร์ที่สี่นี่เป็นงัวสาวน้อยๆอายุจักเดือน
อายุประมาณห้าหกเดือนด้วยกันครับ
วันหกเดือนนี่เนาะ
แม่นครับผม
อืมหัว เบิ่งจากสีเขาท่า
ครับมันเป็นแต่เอาไปเลี้ยง
แต่ว่าหันจอยได้พี่น้องเด้อ
ครับนี่แหละบ่ได้เคยบ่ได้เคยกินนม
อืมเพราะว่า นั่นอาจจะสีบ่กินนมอิ่มเลยเนาะ
ยกไปน้ำกันก็ได้นี่มันคอกเดียวกันมาน้ำกัน
เออหรือสิยกไปนั่งมันก็ได้
ครับ
บัดนี้ แม่สาวน้อยตัวนี้เปิดราคาอะไรไปเลย
แม่สาวหน่อยตัวนี้เปิดราคาไว้ที่ แปดพัน บาท
แปดพันบาท
แปดพัน ต่อรองได้
เอาแปดพันนี่ก็ต่อรองได้
ครับกันผู้ใดยกสามนี่ละถือครับโปรโมชั่นครับ
เบอร์สี่ด้วยครับเด้อคันเอาไปสามโต
เบอร์สี่ ครับผม
อันที่มาน้ำกันเนี่ยเนี่ย
ครับ
เนี่ย กะมีโปรโมชั่นให้เนาะ
นี่โปรโมชั่นให้ครับ
ลดให้ถึงมาอีก
ครับผม
นี่อ่า นี่เบอร์ที่สามแล้วก็เบอร์ที่สี่
ครับ เดี๋ยวเบอร์เบิ้งเบอร์เบิ้งอะไรครับเอาไปใส่กัน
มา
ถ้าผู้ใดเสียเอาไปน้ำกันนี่ผมเปิดโปรโมชั่นให้เลยครับมือนี่
ถึกถึกเลย
ว้าวเลยครับ สองหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาทได้สามตัว
ฮะ
โปรโมชั่นสุดๆเลย
เบอร์เบอร์สาม
แม่ลูกคู่นี้
เบอร์สามแม่ลูก เบอร์ที่สี่แม่สาวน้อย
เบอร์แม่แม่สาวน้อยแต่ว่า
บัดนี้เบอร์เบอร์ที่สี่นี่แปดพัน
แปดพัน
เบอร์เบอร์ที่สามนี่สองพันแปดห้าร้อย
สองพันหก
สองพันหก
ครับ
รวมเป็น
ล่วงเป็นคันคันแยกเด้อครับเด้อคันแยกกันสิ
บัดนี้บ่บ่คำว่าร่วมนะ
คันบ่รวม สองหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาท
สามตัว
สามตัวนี่คันเอาไปทำกันยกสามตัวมือนี่เปิดโปรโมชั่นให้ว้าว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 ให้ไอ้นั่นออนทัวร์สำหรับคู่ต้นบ่ได้มีหยังมาฝากกะ เอางัวเอามาจัดโปรโมชั่นให้เลย
อืมอืม
ถ้าเอายกคู่สามแม่นี่สามตัวนี่ซื้อซื้อสามได้สามนี่ตัวแม่ทั้งสามตัวนี่สองหมื่นเก้าพัน
อ่ะ
ห้าร้อยบาทครับผม
นี่คือราคายกคูเนาะ
ครับ
เบอร์คูเบอร์สามกับเบอร์สี่เนาะ
ครับเบอร์สามกับเบอร์สี่ครับ
เพิ่นมาคอกด้วยกันพี่น้องเพิ่นมาคอกด้วยกัน
มันมาน้ำกันครับ
นี่เอามาเนี่ยเดี๋ยวพาไปเบอร์ที่หาครับบัตร
ครับต่อไปเป็นแม่ลูกของแท้บัดครับแม่ลูกเทพบัดเนี่ย
เบอร์หาเนาะ
ครับผมเบอร์ห้า
ครับพี่น้องครับเบอร์ที่หาด้วยครับเด้อเนี่ยเป็นชุดแม่ลูก ลูกงามๆเลยครับลูกเทพๆเลยคู่นี่
ลูกเทพเทพเลยครับเนี่ย ลูกแรก
บานนี้แม่นี่ออกสีนวลๆนี่เด้อครับเด้อ
แมนครับ แม่เครื่องแดง
แม่สีนวลๆเครื่องอมๆนี่ครับโอ้แต่ว่าแม่เพิ่นน่ะเป็นง้วนหนังหนา
ครับผม แม่เพิ่นสิเป็นงัวหนังดีหนังหนาได้ลึกครับ
อืม สูงหลายไปเลยครับแม่เพิ่นเนี่ย
แม่เพิ่นประมาณร้อยสามสิบห้าครับผม
ประมาณร้อยสามหาขึ้นเนาะ
ครับร้อยสามสิบห้าบวก
ลูกตัวเห็นอยู่นี่ลูกตัวที่ไหน
ลูกแรกครับลูกแรกลูกแรก
เป็นง้วนลูกแรกเด้อครับเด้อตัวนี้วันนี้มาเบิ่งลูกสาวครับงามอีหลีเด้อครับเด้อ
ลูกสาวงามครับ
นี่เห็นว่าเกียรติ งามล่ะตัวนี้เนาะ
ครับลูกสาวงามแห้งไอ้
อืม หูบ่ว่าเพิ่นลูกพ่อใดเนี่ย
ลูกสาวมันมาเป็นแค่หกแปดแต่ว่าผมบ่ได้ใบเนาะ
แต่ว่าว่ามาซื่อๆ
ว่ามาว่าเป็นลูกแค่หกแปดแต่ว่าผมบ่ได้ใบผมก็เอา ที่ไปเป็นบ้านเขาก็ขายตามเกรดบ้านๆไป
คันว่ามีหลักฐานมีใบเนาะ
ครับผม
อืมเอา บ่มีก็บ่มีแหละพี่น้องเบิ่งตามเนื้อตามหนังตามสีตามแสงนี่ครับเด้อ
ครับ ตามเนื้อตามหนังแล้วครับ
ข้อขาเล็บดีท้ายงามครับท้ายหนาเปิดดี
เงาอ่อนลาดได้
อ่า เปิ้นขาใหญ่ลามดี
ครับเบอร์ห้า
อ่ายอดต้นเลยครับ
ครับผม
ไม่ นี่พี่น้องกำลังหาเล่มกินหญ้ากินยูอยู่
มันบ่ทันได้กินหญ้ามันหิวหญ้า
โอ้หนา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 แม่นี่ พูด
เบิ่งรถได้เอ้ย
เอาเบิ่งมุมนี้ครับบัด
อยู่อุดปูด
จักเดือนก่อน
ประมาณสี่ถึงห้าเดือนพ่อแม่เพิ่นเซิ่งสิเข้าสองเดือนแล้ว
โอ้มันเฮ้ยมันสิกลายซีแล้วเนี่ย
ครับเพราะว่าแม่แม่เพิ่นทับได้สิเข้าสองเดือนแล้วงัวไทยบ้านนี่ครับนี่
หา แม่ทับสิเข้าสองเดือนแล้วเฮ้ยตัวนี้หกเดือนแล้วเนี่ย
แม่นครับผม แม่นประมาณนั้นล่ะไอ้
ประมาณนี้แล้วเด้อว่าสั่น
แม่สิเข้าหกเดือนแล้ว
อืมแม่ทับอีหยัง
แม่ทับหลอดครับเคฟสามหนึ่งผมบ่ได้ใบมา
เนี่ยบ่ได้ใบมาอีก
บ่ได้มาจากโตครับซื้อน้ำผู้เฒ่า
ไม่ เอาบ่ได้ก็บ่ได้แล้วพี่น้อง
บ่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 ต้องห่วงครับพุ่นล่ะเบิ่งลูกพุ่นล่ะ
อ่าเบิ่งตามเนื้อตามหนังมันเอา
เบิ่งตามเนื้อผ้าเลยอ้ายพุ่นล่ะเบิ่ง
เบิ่งตามอ่ามันให้ลูกอยู่แล้วเนาะ
นี่เบิ่งลูกพุ่นล่ะเบิ่งลูกเพิ่นพุ่นล่ะ
อืม แม่นว่ามีใบมีหลอดมีพองงามๆกะ บางตัวก็บ่งามก็มีคือกัน
แม่นครับแล้วเบิ่งให้ลูกรถพุ่นเลี้ยงมุม
พุ่นน่ะพุ่นน่ะอู้หนาดีเนาะ
หนาดีครับ
ลูกก็แดงคักแดงแน่ บัดนี้ราคาได้ครับเนี่ย
แม่นี่เปิดไว้สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยบาท
สองหมื่นเจ็ด
ครับผม
อ้าวลูกงามๆครับพี่น้องสองหมื่นเจ็ดเด้อครับเด้อนี่
สองหมื่นเจ็ดห้าร้อย
อู้พอเอาดินี่
พอเอาต่ออะไรอีกไอ้
บ่เอาโคมนี่นี่ก็โอ้ว่าพลาดการ
เงาอาดล่ะ
ได้งัวงามนะครับเนี่ย
ง่วงงามง่วงงามไป
บ่เอาจังสี่เอาจังไดแล้วเนาะสองหมื่นเท่าไหร่
ครับผม สองหมื่นเจ็ดห้าร้อยครับ
สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยต่อรองนี่อีกไหม
ต่อรองได้อีกครับง่วอยู่นี่คุณเชื่องบ่สุดโตดีไข่เนี่ย
บ่แม่นหยังดอกลูกมันงามครับ
ลูกมันงามเงา
ลูกมันนี่กลมอุดหลูดงามอู้งามครับงามหนังหนาดีหนังดีข้อดีเล็บดีขาดีแม่เพิ่นก็เป็นงัวหนังหนาดีแต่ว่าหันสีสีนวลเด้อพี่น้องเด้อ
ครับ ลูกแรก สีนวล
แม่สีนวลเครื่องอมแต่ว่านมแหลมดีดีแม่เพิ่นน่ะ
ครับผม ครับผม
นี่แหละครับการให้ลูกอ่ะ บ่หาลาแต่เครื่องดำก็ให้ลูกแดงคือกัน
แม่นครับ
นี่ นี่เบอร์ที่ห้าเนาะ
เบอร์ที่ห้าครับ
อู้หนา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 ครับ พี่น้องจะพลาดเด้อพี่น้องเด้อเบอร์ห้านี่
ครับผม
นี่แต่ว่าผู้คนว่าแยกลูกบ่บ่แยกเนาะ
บ่ท่านได้แยกหรอกครับ
บ่ได้แยกครับให้แม่เพิ่น
ให้เพิ่นไปน้ำกันซะ
ท้องใหญ่ๆซะก่อน
ของใหญ่ซะก่อนครับผม
จังว่าสิแยกลูก
ครับผม
เพราะเดี๋ยวนี้เขาเพิ่นได้ตรวจท้องกันบ่
บ่ท่านได้ตรวจครับ
จักสิติดบ่ติดบ่ฮู้หรอกครับว่าหั่นน่ะ
ครับผม
นี่อ่ะพี่น้องครับมีรุ่นเนาะ
ครับมีรุ่นมีรุ่น
ซื้อสามกับรุ่นสามเออซื้อสองรุ่นสามนี่ มึงให้ตบจากบาทบ้างนะเนี่ย
อยู่ปวดแล้วไอ้พุ่น
อู้หนังหนาดีเว้ย
มันเด่นน้ำแม่มันแม่มันก็เป็นงัวลูกแยกอ้างก็ดีหนังข้อหนังลึงก็ดีทุกอย่าง
เบิ่งงัว งามๆสิเบิ่งได้โดนๆได้พี่น้อง
ครับผม
เบิ่งเบื่อบ่เป็น เบิ่งมันแดงฉ่ำๆตาเลยล่ะ
แดงฉ่ำๆตาเลยครับหู้คุ้นเชื่องอีกต่างหาก
เออ พุ่นอะ
เง่าอาดลาดอีกต่างหาก
โอ้สุดยอดเลย
เบอร์ห้า
นี่เบอร์หาด้วยครับเด้อ
เบอร์ห้าครับ
อ้าวบัดนี้ไปเบิ่งเบอร์ที่หกครับ
เบอร์ที่หกก็คือกันนะบัดนี้ไอ้สวยสุดยอดเลย
มาจุงมาเบิ่งครับบัดนี้
เอาไว้ก่อน
ครับบาดนี้เบอร์ที่หกเนาะ
เบอร์ที่หกครับเบอร์สุดท้ายครับ
เบอร์ที่หกเบอร์สุดท้ายมื้อนี้มีหกเบอร์หกด้วยกัน
หกเบอร์หกรายการ
เป็นงัวแม่ลูกลูกแม่คือกัน
แม่ลูกลูกแม่ลูกแรกอีกต่างหากครับ
กับเป็นงัวลูกแรกคือกัน
โอ้ยแม่นี่ก็ย่นคักคือกัน
บาดนี้แม่นี่บัดเป็นงัวขาวคือกัน
งัวขาวกันครับผม
งัวขาวงัวนวลคือกันแต่ว่าลูกแดงคือกันอีก
ครับ ลูกแดงงามคัก
เอาบัดนี้ว่าเบิ่งลูกเพิ่นคักครับบัดนี้ลูกเพิ่นได้จักเดือนครับนี่
ลูกสมันได้สามเดือนนี่แหละ
สามเดือน
อันนี้ก็บ่มีเอกสาร
บ่บ่หัวพอได้คือกัน
ครับผม
แม่สูงหลายปานใด
แม่สูงร้อยสี่สิบห้าเห็นไอ้
โอ้แม่นี่ใหญ่สูงเด้อครับเด้อแม่หัวโล้นตัวนี้เนาะ
หิวน้ำแม่หัวโลนครับ
นี่เด้อครับเด้อแม่หัวโล้นหัวหลุน
เฮ็ดเขาไว้
สูงร้อยสี่สิบห้าบวก
หนาหนาคมดีดีหนาคมดี
เบื้องหน้าเบื้องแข้งเบื้องขาก่อนครับนี่ข้อขาเล็บครับ
หู้หู้
นมนี่ก็ถือว่าน้อยๆจ้อยๆนมอ่ะ เรียวๆลูกแดงจึงคืงครับบาดเนี่ย
แต่ว่าลูกเพิ่นสุดยอดเลย อยู่อูดปูด
พูนอ่ะ สามเดือนติ
สามเดือนนี่แหละครับแต่ว่าแม่นี่บ่ทันได้ขึ้น
อืม บ้านได้ขึ้นเนาะบ้านได้ทับเนาะ
ครับบ่ทันได้เซิง
เอาดีแล้วล่ะบ้านได้ทับอ่ะมันขึ้นอยู่น้ำเฮาผู้ซื้อไปพุ่นละ
ครับ
ได้ไปเล่าขึ้นเฮาคอยเตรียมพอเลย
ครับผม
ราคาขันทับไว้แบบสิบ่มักเนาะ
ครับแม่นี่สิได้สูงได้ยาวได้สดคือกันกับแม่วังหันแต่ว่าลูกแห่งน้อยกว่าซื่อ
อ่า ได้ ได้ลูกแรก
ครับลูกแรกคือกัน
ลูกแรกคือกัน
มื้อนี้งัวลูกแรกเบิดเลยกับแม่สาว
อืม เอาเบอร์สุดท้ายครับเบอร์ราคาหลายไปเลยครับ
ครับ อันนี้อันนี้ก็สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยครับ
สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยแม่พี่น้องสองตัวดิแม่ลูกดินี่
พูดน่ะ สองตัวลูกงามๆ
สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยเนี่ยคุณอะ ซื้อจังสี่บ่บ่ขาดทุนครับเพราะว่าเป็นยังค่อยว่าบ่ขาดทุนเพราะต้นทุนมันต่ำ
ต้นทุนต่ำแล้วก็นอแนวดีอีกต่างหากคุณ
อืม
พูดน่ะ
ลูกมาใครแน่ละเอา
โอ้ยลูกสุดยอดเลยไอ้มือนี่พูดน่ะ
ลูกมาใครแน่ละมือนี้ข้อหนาตัวเลย
ครับผม ข้อหนาข้อดีสุดโตมือนี่
มือนี้ <coughs> แปดเบอร์แปดรายการแม่เพิ่นเครื่องอมอมนี่เนาะ
หกเบอร์
เครื่องอมออกสีนวลๆ
เครื่องอม ครับผม
แต่ให้ลูกแดง
ให้ลูกแดงแป๊ดแรดลูกโบดพร้อมไอ้
นี่ ก็เป็นงัวหนังดีเติบเด้อตัวนี้งัวหนังดีเติบบ่จ้อยนะครับตัวนี้
บอจอยบอจอย
ปกติงัวแม่ลูกอ่อนกับซ้ำนี่แหละเนาะ
ครับผม
ก็บ่ถือว่าจ้อยเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่างัวหน้าแรงงัวแม่ลูกอ่อนนำ
ว่าแรกกินน้ำกินนม
นี่เอา
ครับผม
<coughs> นี่ พี่น้องเบิ่งโยกได้โทรมาเด้อครับเด้อ
ครับพายเพิ่นเบื้องรถได้
ราคานี่ก็ต่อรองนี่คือเก่า
ต่อรองได้สุดโตครับไอ้
ต่อรองได้แล้วก็ส่งฟรีอีกร้อยโล
ส่งฟรีอีกร้อยโลครับ
นี่ครับมักตะหม่องต่อรองได้นี่ล่ะต่อเอาครับ
ตัวเอาพุ่นน่ะ
ผู้ใดมีสินในการต่อ
มัก ยกสองโคมก็ได้พุ่นล่ะเบื้องเปียง
มีวะท่าสินในการต่อนี่มื้อนี้สองสามโคม เด็ดอีหลีเนาะ
เด็ดเด็ดลูกสุดยอดเลย
เอา ครับเดินทางมาชมไทยด้วยครับเด้อขอบบุญขอบคุณ
ครับ
เอฟ ซี พี่น้องทุกคนทุกท่านที่เขามาติดตามรับชม
ครับ
ที่กำลังเบิ่งนะครับเด้อขอบคุณหลายๆนะครับเนาะ
ครับผม
บ่ว่าจะเป็นแฟนคลับ เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่ท่านใดเข้ามาเบิ่งใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้ด้วยพี่น้องเด้ออ่าขอบคุณหลายๆนะครับเนาะ
ครับ
เอาคุณตัวเมียอีกบ่ครับ
มื้อนี้ก็บ่มีหยังละครับก็มีของดีๆงามมาฝากพ่อแม่พี่น้องผู้ใดอยากได้ก็โทรมาทักมาก็ได้ครับผม
อืม
พร้อมสิแบ่งปันให้สุดโตแม่ลูกเท่ๆแม่ลูกงามๆก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องอยู่ดีมีแห้งสุขสำบายครับผม
อืม ครับพบกันคลิปหน้าคลิปใหม่ครับคลิปนี้สวัสัดีครับ
คร บสวัสดีครับสวัสดีครับ